ค่อยๆเดินนะ
โอ้ย แม่ดูดิ
เออไป
โอ้ยอยากนอนกับเบียกกับเบิร์นอะ
ยังไม่ถึงเลย
ดันตูดดันตูดอ้วนขึ้นหน่อย
ถึงเลยมองข้างบนมองข้างบน ครับ ก้มมากมองข้างหน้า ไป
โอ๊ยทำไมดันซีได้เนี่ย
เอาวัคซีนไม่เดิน
สูงไหมสูงไหมดูมองไปที่สูงไหม
วัคซีนไม่เดินนะ ไป
ลุงจับมือ
ไป จับมือ
ลุงจับมือ
กลัว
กลัวด้วยเหรอ
กลัวอยากลงก็ หาจอย
อย่าเพิ่ง
อีกนิดนึงจะถึงแล้ว
ยังไม่ถึงเลยเนี่ย เนี่ยอยู่สุดโค้งไหนเห็นไหมนะ
ท้องก็ถึงแล้วเนี่ย
เบื่อ
เดี๋ยวไปดูเห็นวิวเดี๋ยวพาไปดูวิว ภาพวิวสวยๆถ่ายรูปไปฝากยาย
โอเค ถ่ายรูปไปฝากยายกัน
โอ๊ย ทำไมต้องพาเดินขึ้นมาด้วยดิ
ใครพาขึ้นมาก่อน
ไง ใครชวน
ใครเป็นคนพาขึ้นมา
ลุง
ใครชวนมาส่งถือให้
โอ๊ย
มาส่งถือให้วัคซีนจะได้เดินโอ้น่ะ
โอ้โห
ไม่
ไป
สูงมาก
อยากกลับบ้าน
อย่าเพิ่ง
หา ประตู
หาประตูแล้วทีนี้น่ะ
เอ้ยหาประตูแล้ว
อยากกลับบ้าน ถือให้หน่อย
ไป
ถือยังไงก่อน
ถือให้หน่อย
อ๋ออย่างนี้เหรอ โอ้ย
เห็นวัคซีนไหม
โอ้
โอ้ยเป็นยังไง
ไม่จับลุงสบายนะ
สบายแล้วให้แม่เป็นคนถือใช่ไหม
ให้ลงถือแต่แรกก็สิ้นเรื่องแล้วใช่ไหม
เออไม่เหนื่อยแล้ว
ให้เดินขึ้นสบายๆตัวปิวเลยมีคนดึงให้ด้วย
โอ้ย โอ้ย ตาย
แม่
ฮะ โอ้ยไม่กลัวไม่ดูแล้ว
แม่ แม่
เค สูงมาก นี่เราก็ขึ้นภูกันอยู่ หูก็เริ่มอื้อแล้วมันก็สูงมากจริงๆ
300 เมตรเลยเนี่ย
ใครชวนขึ้นมาก่อน บอกมา
ใครชวน ใช่เหรอ ใช่เหรอ
<laughs> นี่เหรอ ไม่นะ
ใช่
โอ้โอ้
ใช่เหรอ
หิวนม
เอาหิวนม
หิวน้ำ
เดี๋ยวโน
หิวน้ำ
อยู่น้ำ
อ่ะจอดกินน้ำก่อน
ไม่เอ้ย
นี่คือน้ำ
ไม่ให้แม่ป้อน
แม่ป้อนอีก
กลัวกลัวกิ้ง
อ่ะ walking
แม่ป้อน
สุดยอดไหมนักวิ่งของเรา
สุดยอดวิ่งของเราขึ้นมาได้ตั้งไกลแล้ว ได้800 เมตรแล้ว
แม่
โอ้ยสูงเลย
จับมือลุง
เอา
ไม่อันนี้ให้ลุง
ให้ แม่ถือ
ไอ้ให้แม่
ไป
โอ้ย มาลำบากโดยแท้
ไม่
ยืดก็ได้
อย่าดูดพื้นดิ
ยืดก็ได้เลยดึงออก
โอ้
อ่ะ
เฉย
ยอย่า
ลุงถือ
ดึงออกเฉยๆพอข้างบน
ไม่อยากให้แม่
โอ้ยทำไม่เป็นลุง
ปลายมันเฉยๆ
ไม่มีแรง แล้วลุงถือนั่นแหละดีนะแม่ก็ไม่ไหว
ใช่
ลูกถือไม่ไหวหรอกเพราะว่ามันยาวแล้ว พอมันยาวแล้วมันก็จะหนักไง
ไม่
ถ้าซินถือจะเอามันสั้นลงนะ
อยากจะเอามาใส่
โอ้ยมันจะกิ้งขลอกขลอกลงไป
พักก่อนสั้นนะ ครับ
แม่นี่ก็หอบ
ไปต่อเรา
ให้ลุงถือซักมันหนัก
แม่
นะ
จะกลับบ้านหายาย
มาหอดเลยบักหล่ะเอ้ย
จะหายายนี้
อีกจักหน่อยก็ถึงแล้วนี่
เนี่ยโค้งไปนี่ก็จะถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปชมวิว สูงๆกันข้างบนจะมีฮะนะ มันยังเลี้ยวเลี้ยวเลยนะ
ก็บอกแล้วมันมีสองโค้ง โค้งซ้าย
เดินไปข้างนี้หรือไปข้างนู้น
มันจะมีที่จอดตรงนี้หรือเปล่า
ไปห้องนู้น
ข้างนู้น
ตรงนู้นมันจะตีโค้งหรือเปล่า
โอ้
ตรงนี้มันชันกว่ามั้ง
อยากจะ
มัน
หายาย
กลับไหมนะ
แล้วกลับดิ
<laughs>
ขี่หลังลุงไหม
ฮะ
ขี่หลังลุงไหมขึ้นข้างบน
ขี่หลังลุง
ขี่หลังลุงขึ้นข้างบน
ขี่หลังลุง เอา
ขี่หลังลุงขึ้นบน
อย่า
ให้แม่ฟัง
ดูไหน
ล่าสุดเราก็กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
ขึ้นมา
ตอนนี้
อึ๊บ โอ้
เอานี่5 นาทีอ๋อลุงวางใหม่เหรอ
ฮะ
5 นาทีนั่นนี่
5 นาทีเลย
มันเป็นเลข5
อ่ะไปเรา ขึ้นต่อ ไปทางไหนดี
ทางนี้
ไหนนี่บ่ท้ายมือนี่บ่
ทางนี้
ลุงมาซ้อมแบบว่าเทลหนักๆเลยใช่ไหม
เออ แบกน้ำหนักจริงไหมเนี่ย
น้ำหนักจริง20 กิโล
ใช่
ไม่ใช่ระยะฮาฟแต่เป็นกิโล
หนักไหมแม่
กรัมครับกิโลกรัม
หนักไหมแม่
ไม่ใช่ระยะฮาฟใดๆ
แม่หนักไหม
แม่หนักไหมท่าน
หนักไหม
แม่ก็ ขาเองก็เอาไม่รอดแล้วลูก
อ้าวมันมีบันไดด้วยเหรอ โอ้โหมันชัน ตรงนู้นมันจะอ้อมไป เราจะขึ้นไปยังไงอะขึ้นบันไดใช่ไหมเนี่ย แสดงว่ามันตัดไปเมื่อกี้
อ๋อไอ้ตรงทางนั้นใช่ไหมที่เรา
ใช่
แยกย้ายเปลี่ยนของ
ได้แล้ว
พักไหมลุง
ดูตัวนี้ก่อน
เฮ้ยมีเต็นท์ด้วย
อ๋อนี่ไงพระพุทธรูปอยู่ข้างบน
นี่ไงเราจะถึงแล้วซีน
เอามันไต่ขึ้นได้อยู่เด้อล่ะ
นี่ไง
เขาอ้อมไปเรื่อยๆนั่นแหละ
พุทธรูป
ไม่ขึ้นหรอกตรงนี้ชันโพด
วางก่อนไหมหนักไหม
โอ้
โอ้ชันก็ชันเกิน พี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่
ไม่เหนื่อย
เหนื่อย
โอ้มีระฆังกับอะไรนะไม่ใช่อะไรนะกองกับ ของ
ลงเดินได้ละ
ไม่อยากลงเลย
เนี่ยมันถึงแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนนี่ถึงแล้วเนี่ย
เราถึงแล้วเนี่ยดิน
เอาอันนี้เป็นกุฏิหรือเปล่า ไหน
เนาะมันเป็น
อย่าปล่อยได้แล้ว
ใช่ตรงนี้มันชันกว่า
ปล่อยได้แล้วนะ
ปล่อยปล่อยนะปล่อยลง
ขึ้นข้างบนไหม
ปล่อยลง
ลงเหรอ
ปล่อยลง
ปล่อยลง โอ้ ลงดู ทางขึ้นนี่สิ
อันนี้ตอนนั้นเรามายังไม่มีเลยเนาะ
เฮ้ยไปได้ต้องแอบกัน
ยังไม่มีนะ เล่นกันแอบกันด้วย
นายโอนน้อยออกจาก
ไปข้างบน
โอน้อยออกลุง
อ๋อ โอนน้อยออกแล้วก็
โอน้อยออกก่อน
ไปออกไหน
น้อ
ล่าสุดเราต้องโอน้อยออกกันบน
ย ออก
อ้าวออกแล้ว
ไปแอบ
อย่าเพิ่งไป
ไปไหน
ไปแอบ
ออกไปแอบอ่ะลุงถือ
<laughs> เอาไปแอบอ่ะเดี๋ยวลุงนับก่อนหนึ่ง
เดี๋ยว
หนึ่ง
ลุง
สอง สาม เอาเต้นแอบเอา แอบแอบอยู่ไหน
มาเล่นซ่อนแอบกันบนนี้เลยทีเดียว
วัคซีนแอบอยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ ยืดก่อนไหมเราอ่ะยืดก่อนไหม
เอาละ
เอาเลยลุง
วัคซีนอยู่ไหน
นั่งแม่นั่งไม่ได้กลัวล้ม
วัคซีนอยู่ไหน วัคซีนอยู่ไหน แถวนี้หรือเปล่านะ วัคซีนอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะอยู่ไหนเนาะ เฮ้ย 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 อยู่ไหน
ลุงเจอเข้าแล้วไปเราไปเล่นซ่อนแอบข้างบนกัน
อ่ะไปข้างบน ยังมีอีกหน่อยนึง
โอ้เราต้องโอ้ยสิมาถ่ายรูปกันก่อน
ไม่จันไม่อยากถ่ายรูป
ยังไปถ่ายข้างบนไป
โอ้ย
เอา
โอ้ย
ฝาครอบหลอดไฟเขาตัวหน่อย
ไปเตะไปเตะ เขาจะว่าเรา กินน้ำอีกไหมลุงกินน้ำไหม ลุงไม่มีหอบเลยครับ ในส่วนของแม่นั้น ขึ้นทางนี้ลูก ใช่ไหมลุง
ใช่ เหมือนกับตอนนั้นเรามาจอดตรงนี้ก็เดินขึ้นนี่แหละ
อ๋อที่เราเดินขึ้นกันใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เราไปถ่ายรูปข้างบนไง
ตอนนี้เป็นเบบี
โอ้วิวสวย
โอ้นี่ดูภูเขาสิดูทุ่งนาทางนี้เป็นภูเขา ทางนี้เป็นทุ่งนา สวยยอดไปเลย
วิว360องศา
สุดยอด ถ้าลุงไม่แบกขึ้นมาเนี่ยไม่ถึงเลย
พามาทางชันเนาะ
เหนื่อย
เอ้ยอีกนิดเดียวนู่นนู่นนู่น
จับมือ
จับมือ
ไป
มันเป็นรอยเท้านะจีน จีนว่ามดมันจะขึ้นมาถึงบนนี้ไหม
ถึง
ถึงเหรอ
ถึงเหรอ
มันเดินไว
แล้วมันเดินไว
วัคซีนเดินไวไหม
วัคซีน
เดินช้า
วัคซีนเดินช้าเหมือนอะไร
เหมือน
เหมือนเต่าตัวลายใช่ไหม
ไม่ใช่หมูเด้งป่ะ
มันเป็นฮิปโป ฮิปฮิปเดี๋ยวค่อยไปเต้นข้างบนนะ
เนี่ย
ตอนนี้อย่าเพิ่งเต้น แม่ว่าเราจะลงไปยังไงก่อนขึ้นไปได้แล้วก็
หายาย
หายาย
เราก็สูงแล้วนะ อู้ใกล้จะถึงแล้ว
ระวังด้วยตรงนี้มันมีใบอยู่
ว่าไม่รอดอ่ะ
ถึงอ่ะสุดยอดไปเลยปะล่ะ
นี่โอ้ตรงนี้ป่าบังหมดเลยเว้ย เพื่อนหางป่าอยู่แต่เพื่อนไม่หาง มาขอบออก
ทางคอ แล้วเพื่อนจะเต้นฮิปโปให้ดูนะคะ อ่ะฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ่ะมันเดินอุ้ยอ่ะตาลาลาตาลาลา ตาลาลา โอ้ย แม่ก็ไม่มีแรง
โอ้ยยายเราอยู่ไหน
ไป
ยายเราอยู่ไหน
ยายเราอยู่ไหน ยายอยู่ไหนอุ้ยนี่ไงเห็นพระสวยไหม
อยู่ไหน
ที่เรา
ฮะ
เห็นพระไกลๆหรือเปล่าองค์นี้หรือเปล่า
แม่แล้ว
ครับ
ยายอยู่ไหน
ยายอยู่ข้างล่างคุณแล้ว
ยายอยู่ศาลาไง
อ้าว
อ๋อเราไม่เห็นเลยเนาะ
ไม่เลย
เขาไม่ถางป่าออกหมดเนาะ
ใช่ ห่างแต่ ก็ เอาวัคซีนมา
เฮ้ยมันน่าจะแอบกัน
แอบยังไง
มันเอาน้อยออก
โอ้น้อยออกอีก
หนึ่งตา
เอาน้อย ออก
เนาะออก เออเนาะออก
ฮะออก
ออกออก ไปเข้าไปนะ
นับ10เด้อ 1
เร็ววิ่งเร็ว
2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาแล้วเด้อเอาแล้วนะ ได้ยัง โอ้ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหนเนาะ อันนี้ Vlog วัคซีนนะครับ ไม่รู้จะได้ลงตอนไหน ถ่ายวันที่ น่าจะวันที่19ตุลา2567เอ้ยวัคซีนอยู่ไหนเนาะ แถวนี้ อยู่หลังพระพุทธรูปหรือเปล่าเนาะ
กุลากุลากุลา
เอา อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะได้ยินแต่เสียง เอ๊ะอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ
เอ้ยไปที
อ้าว
โอ้
ได้
ฉี่เราจะมาฉี่ชั้นสูงขนาดนี้เลยเหรอ
สูงสุดเลย
วัด
เอาตรงไหนล่ะ
อ่ะไปฉี่
เอาฝั่งมุมนู้นแล้วกัน
อ่ะลงปากนะ ปวดนะไม่